สวัสดี เอฟ ซี ช่อง เก้าห้า รดามณีพารวยนะคะ วันนี้นะคะเป็นบุญข้าวประดับประดินทางภาคอีสานบ้านเรานะจ๊ะ เป็นบุญข้าวประดับประดินนะค่ะ แอดกับพาสุขูสุคนเนาะค่ะ มาตักบาตรทำบุญมื้อนี้ตรงกับวันพระใหญ่ด้วยนะคะ ท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ร่วมอนุโมทนาสาธุด้วยกันนะคะ บุญนี้สำเร็จแล้วขอให้ทุกท่านได้บุญกันทั่วหน้านะคะ บุญเดือนเก้านะคะ เป็นบุญข้าวประดับประดินทางภาคอีสานของเรานะจ๊ะ เพิ่นเฮ็ดมาตะปุตตะปูปูย่าตายายของเฮานะคะ เฮาก็เฮ็ดมาเรื่อยๆเป็นประเพณีของบ้านเฮานะคะ อ่า มื้อนี้คนกะสิออกมาตักบาตรทำบุญหลากหลายมากหลายคนมากเลยทีเดียว ต่างคนก็ต่างตั้งใจ ลุกทำกับข้าว ตื่นทำกับข้าวตั้งแต่เช้าเด็กเล็กเด็กน้อยก็มีมาพร้อมกับพ่อแม่เป็นครอบครัวนะคะ เห็นภาพนี้แล้วก็ชื่นอกชื่นใจเนาะ เราก็ได้รับบุญกันทั่วหน้ายกมือสาธุอนุโมทนาด้วยกันนะคะ มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ แอดกะสิเว้าไทยแน่เว้าลาวแน่เว้าอีสานแน่เนาะค่ะ เพราะว่าคนที่ฟังหรือ เอฟ ซี แอดก็จะเป็นทั้งคนภาคอีสานภาคกลางนะคะ หลังจากที่เราทำบุญเสร็จนะคะ เราก็มากรวดน้ำนะคะ ให้เทวดาประจำตัว ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ